สวัสดีพี่น้องบวชชายหญิงพี่น้องพระสงฆ์นะครับ ก็มี นักปรัชญาหลายคนในยุโรปก็เป็นคนที่ ตาบอดมองไม่เห็น ข้อความเชื่อที่พระเยซูเจ้าจะประกาศในพระวรสาร แล้วก็บอกว่าเรื่องของลาซารัสเป็นเรื่องที่ แต่งขึ้นมา เป็นเรื่องปั้นแต่งก็ไม่ใช่เรื่องความจริงอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้พระองค์ไม่ได้เอาลาซารัสออกจากหลุม ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็เป็นเรื่องที่ ได้เตรียมไว้ก่อนแล้ว ที่จะให้ลาซารัสเนี่ย ได้ออกมาจากหลุม เวลาที่พระเยซูเจ้า ไปถึงก็จะเรียกเขาออกมา ถ้าหากว่า นั้นไม่เป็นเช่นนั้นล่ะทำไมพระเยซูเจ้า จะต้องออกชื่อของเขาล่ะ ทำไมต้องออกชื่อของเขา ถ้าหากว่า พระองค์ต้องการให้เขาออกมาเพียงแต่บอกว่าเชิญออกมา คริสเตียนคนหนึ่งก็เลยสวนขึ้นมาเลยบอกนี่ถ้าพระเยซูเจ้าพูดอย่างนั้นน่ะนะบอกว่าเชิญออกมาเนี่ยนะโดยที่ไม่ออกชื่อของลาซารัสเลยเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมคนตายทุกคนจะออกมาจากหลุมเลยล่ะแล้วคุณสู้ไหวไหมเนี่ยเขาก็เงียบเลยนะครับ นี่ก็คืออำนาจของพระเยซูเจ้า อาจารย์นักปรัชญาเนี่ยหลายครั้ง มันมองแต่เฉพาะเหตุผล แล้วก็บอกว่า ในปรัชญานั้นจะไม่มีอัศจรรย์ แต่เหตุผลนั้นก็เป็นฐานของความเชื่อเป็นของฐานของความเชื่อความเชื่อจะต้องมีเหตุผลด้วย แล้วก็ความเชื่อนั้นจะเชื่อในพระเป็นเจ้ามากกว่าที่จะมาหาเรื่องหาราวในเหตุผล ว่าใครชนะใครถูกขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ